วันนี้เรา มาทำความรู้จักกับต้นมะหลอดนะครับ ชื่อของมันก็คือ Elaeagnus นะครับอ่านว่าอะไรเนี่ย Litifolia นะก็เป็นวง Elaeagnaceae Elaeagnaceae นะครับเป็นชื่อของฝรั่งเศส ชื่อภาษาไทยเรียกมะหลอดสลอดเถาหรือส้มหลอด โดยมากแล้วมีทางภาคเหนือนะครับ ลักษณะลูกมันจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ นี่คือลักษณะลูกมัน ต้นมันจะเป็นเถาครับ ตัวนี้ นี่ฮะเป็นเถา ยาวขึ้นไปนี่คือลักษณะของ ลำต้นมันนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเดือน กุมภามีนานะครับ ลูกมันจะเต็ม เห็นไหมครับท่านจะเห็นว่า ลูกมันเต็มตอนนี้กำลังแดง เต็มต้นเลย สังเกตว่าลูกมันเต็ม ตอนนี้กำลังได้ที่เลย คือ เดี๋ยวผมจะสอยซะหน่อย นะครับ ดูลักษณะใบ จะเป็นจุดๆขาวๆจะสังเกตว่า มีจุดๆขาวๆนี่คือลูกมัน ตอนนี้พอมันสุกงอมแล้วมัน อันนี้คือร่วงลงมานะครับนี่คือร่วงลงมา มันร่วงลงมาในพื้นอย่างเงี้ย มันเต็มที่แล้ว มันก็ร่วงลงมา วันนี้ผมจะลองทำแยม มะหลอด ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ต้นต่อไปเป็นต้น ข้าวหลามดง ข้าวหลามดงเนี่ย เป็นพืช ที่มีกลิ่นหอมนะครับตอนนี้เป็นช่วงเดือน กุมภามีนานะครับ จะสังเกตนะครับนี่คือลำต้นมัน ตรงดิ่งขึ้นไป จากต้นเล็กๆตอนนี้สูงท่วมหลังคา ลักษณะของมันเนี่ยนะครับ มันจะออกดอกตามลำต้นเห็นไหมฮะ ช่วงนี้ออกดอกเยอะมากนะฮะ นี่นะ ออกดอกเยอะมาก แล้วมีกลิ่นหอม โอเคนี่ตรงนี้กำลังหอม อันนี้สูงขึ้นไป อันนี้สูงท่วมหลังคาไปแล้วนะฮะ สังเกตว่าหอม นี่นะฮะ นี่คือข้าวหลามดง มีกลิ่นหอมเวลาลมโชยมาหอมชื่นใจ นี่ ข้าวหลามดงชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องค้นหาให้นะครับ นี่คือลักษณะ ดอกเมื่อเวลาที่มัน เต็มที่แล้วมันจะออกเป็นสี ออกชมพูชมพูออกสีส้มชมพูนิดหน่อยเนี่ย นี่คือหลามดง ถัดมาจากข้าวหลามดงตัวนี้เนี่ยเป็น บุหงาเซิงนะครับบุหงาเซิง ตัวนี้ก็คล้ายๆกัน จะออกดอก ตามลำต้นนะฮะ นี่ครับไม่ทราบเห็นจะเห็นชัดไหมนะฮะ นี่คือบุหงาเซิง ลักษณะดอกมันจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ นี่คือบุหงาเซิง นี่คือลักษณะของมัน ถัดมาตรงนี้เป็นสายหยุด สายหยุด สายหยุดนี่ก็ฉุดไม่อยู่จริงๆเพราะว่า มันก็สูงขึ้นไปท่วมหลังคาอีกเช่นกัน สูงขึ้นไปโน่น ท่วมหลังคา อันนี้ก็หอมชื่นใจ ข้อเสียก็คือ พวกนี้เป็นไม้เถา เป็นไม้เถาแล้วมันก็ ไม่มีความแข็งแรงเท่าไหร่ต้องเอาไม้ค้ำไว้ นี่คือฝั่ง สายหยุด นี่คือบุหงาเซิง นะฮะ บุหงาเซิง นะ นี่คือ ข้าวหลามดง ข้าวหลามดง นี่คือต้นไม้ที่ผมชอบที่สุดนะครับเป็นต้นไคร้หอมนะครับ ไคร้หอม ต้นนี้นะครับมันมีกลิ่นที่หอมชื่นใจมากนะครับ ลักษณะดอกมันนะครับลักษณะดอกมันจะขึ้นอยู่ตามลำต้นนะครับลำต้น มีกลิ่นหอมชื่นใจนะครับหอมชื่นใจ ไม่แน่ใจเห็นชัดหรือเปล่า นะครับเบลอขึ้นนะ นะครับ นี่คือใบของมันใบของมัน เป็นไม้เถาเช่นกันนะครับ นี่คือบริเวณหน้าบ้าน สังเกตก็จะมีแต่ต้นเฟิร์นต้นอะไรนะฮะ ตอนนี้ ส้มโอกำลังออกลูกเห็นไหมครับ ส้มโอกำลังออกลูก เยอะเลยนะฮะ ต้นนี้กระดังงา สงขลากระดังงาสงขลา กระดังงาสงขลากำลัง นั่นนี่กระดังงาสงขลา อันนี้เป็นดอกไม้ที่ไปเอามาเป็นไม้เครือเป็นไม้เถาเป็น เลื่อยตามพื้นนะฮะ นี่นะฮะ เอามานิดเดียว เผลอแป๊บเดียวนะครับเต็มบ้านแล้วนะครับ อันนี้ ภูมิใจเสนอครับอันนี้ต้นมะหลอดครับ มะหลอดก็เต็มต้นเหมือนกันครับ ตอนนี้ลูกมันออกตามลำต้นอ๋อไม่ใช่มะหลอดครับขอโทษครับ มะไฟมะไฟมะไฟ มะไฟ ออกลูกตามลำต้น เต็มนะเต็มนี่นะ นี่นะ ตอนนี้เดือนกุมภามีนา ได้กินอีกแล้วครับท่าน อันนี้ก็เป็นดอก นี่ก็เป็น กลุ่ม บุหงาลำเจียกนะบุหงาลำเจียกลักษณะบุหงาลำเจียกมันจะเป็น แบบนี้ครับนี่คือ บุหงาลำเจียก อาจจะไม่ชัดดูตัวนี้ก็ได้ นี่ครับนี่คือบุหงาลำเจียกเป็นครีบสามครีบแล้วไม่กลิ่นหอมนิดนึงนะครับเนี่ย ลำเจียก เห็นไหมครับ เดี๋ยวอาจจะเอาภาพแทรกให้ดูนะฮะภาพแทรกให้ดู อันนี้ก็จะเป็นดอก มะลิดอกพุดน้ำบุตร พุดน้ำบุตรนี่โอ้โห ปลูกต้นเล็กๆแต่พอออกดอกเหลืองอร่ามมาแล้วก็ หอมจนปวดหัวครับ นี่ก็เป็นอีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งกำลังออกดอกเห็นไหมฮะ นี่ดอกอะไรเอ่ย กล้องไม่ค่อยชัด นี่เลย นี่นะนี่ดอกนี้ ดอกอะไรเดี๋ยวจะหาข้อมูลให้ผมลืมละผมซื้อมาปลูกลืมละ แต่สังเกตว่าในนี้ยุงชอบมากินนะยุงชอบมากิน เพราะว่ามันมีน้ำหวานในตัว นี่ดอก นี่ไคล้หอมเป็นดอกไม้ที่ผมโปรดมากชอบมาก ชอบ หอมชื่นใจเวลามันมีกลิ่นโชยมาเบาๆอย่างเงี้ยครับ หอมชื่นใจดีมาก เดี๋ยวอาจจะแทรกภาพที่ชัดๆให้เห็นนะครับ จบการนำชมหน้าบ้านนะครับ